ได้นะเฮ้ยถอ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 ย ถอยถอยถอย นี่ไงฟอร์เรนแตกไปดิ อ่าซีเนียลซีเนียลซีเนียลเอาเหรอซีเนียลเอาเหรอเอาเอาตายนะเอเลนดอร์แตกนะแตกนะเอาเอาแตกนะเฮ้ยไม่ได้ฮิวเวดโด ได้ฮิวเว้ยเฮ้ย เออสวยเพื่อนนี่ไงเรียบร้อยแตกแน่นอนครับซีเนียลฮะเรียบร้อยดอเหรอเคยอ่อนใช่ไหมได้อ่อนแน่นอนอ่าอ่ากลับมาทำไมกลับมาทำไมเรียบร้อยแตกนะแตกนะแตกนะน้องเรียบร้อยหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนเพื่อนหนีไปไหนนี่ไงตีไปก่อนเลยครับผมนี่ม็อบเหรอม็อบเหรอมาดิครับผมต่อให้สองหนึ่งต่อให้สองหนึ่ง
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพาม
มาพบกับพี่กันแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมวันนี้เรามา เล่น Rov กันนะครับไม่ได้ลงคลิปไปสองสามวันนะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะเพราะติดธุระอยู่นะครับ นะวันนี้เรามาเล่นมากังก้าฟาร์มป่านะครับเนื่องจากว่า ใน TikTok นะครับเขาเล่นมากังก้าฟาร์มป่ากันวันนี้พี่ก็จะมา โชว์มากังก้าฟาร์มป่าให้น้องๆได้ดูกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะฮะตัวงานทุกคนฟาร์มฟาร์มไวมาก ฟาร์มไวมากเลย อ่าเอเลนดอร์เอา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 น้องเอาเหรอครับผมเอาเหรอเอาเหรอเอานะเอานะเอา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 ได้นะ first blood นะ first blood นะบอกก่อนนะ first blood นะน้อง เจ็บนะครับบอกก่อนอ่า first blood ครับผม แต่ที่รู้อ่ะเอเลนดอร์เจ็บเยอะทุกคน บอกคำเดียวครับผม มันไม่มี carry ตัวไหนนะครับที่เวลหนึ่งที่จะสามารถสู้กับมังกาได้ครับผม ที่แบบช่วงสี่สี่เอ่อเรียก ช่วงเวลหนึ่งถึงเวลสี่อ่ะ ไม่มี carry ตัวไหนนะครับที่จะสู้ มังกาได้ครับแม้แต่ฮายาเตะก็ได้นะ แม้แต่ฮายาเตะก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ผม โอเคผมจะเอารองเท้าไปตั้งทางสถานะนะ จุดทางนี้เป็นทางด้านของ ใครไหนดูซิฟอนติโน่ฮะ หิวเลือดให้เพื่อนก่อนมาเลยฟลอเรนติโน่ นายจะเอาเปล่า นายจะเอาเปล่านายเข้ามาดิ หิวครับผมตีตีครับผม ตีปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเปล่า มันหิวเลือดขึ้นทันนะทุกคนไม่รู้ว่าตายเปล่านะ ไม่น่าจะตายนะผมว่ามันหิวเลือดขึ้นทันแต่ว่าเอเลนดอร์มาแล้วนะ เอเลนดอร์มานะตรงนี้ เอเลนดอร์มานะหมีเพื่อน ระวังนะระวังนะกำลังไป กำลังไปกำลังไป คือโดนโดนแน่นอนครับผมเอเลนดอร์บินกลับมาเปล่าบินกลับมาเปล่า อ๋อไม่บินมันไม่บินกลับมา แล้วก็จะบินกลับมา เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมี buff ฟ้านะ เอ้ฟาเลน ฟาเลนอยู่นี่แหมว่าจะไปฆ่ามันซะหน่อยทุกคน รอดไปรอดไป รอดไปครับผม เฮ้ยคลิปผมหายตัวหนึ่งเฮ้ยและโดนแล้วและโดนแล้วเอ้ยนี่โดนแล้ว มาลอดมาลอด มาลอดโดนแล้ว ปับปับ ปับ มาลอดโดน ปับ ตอนนี้พี่จะโหดหน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะโชว์โหดให้ดูนะรอของก่อน มังก้าจะเก่งได้ก็ต้องมีมีของอะ มีของสักชิ้นสองชิ้นนะรู้เรื่องครับ เสร็จโหนปลาปลานี่มาทุกคน ปลา skill มาครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พีโด โอเค ชบ ระวังนะซูก้าระวังนะผม ซูก้าระวังนะเพื่อน จึบ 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 ไปผม ตายวะ หน้าตายแล้วโอเคตายแล้วฟลอเรนติโน่ฮะซ่าเหรอ เฮ้ยคาเฟนี่โดน กำลังไปครับผม ตายในดอแตกครับ ขึ้นในบนครับ ไปบอกได้ บอกได้ครับผม บอกได้ครับผม อ่าอ่าอ่าฟอเรนฟอเรนครับผม โอ้มี warp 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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้ง เพื่อนทิ้ง เพื่อนทิ้งผมเพื่อนทิ้งผมทำไม เพื่อนทิ้งเราทำไม ไปไหนอะไปไหนนี่ไงตีครับผมนี่ไงตีไป ซ่านะเสือ วิ่งไปดิทำไมเอาวะล่ะเอาเปล่า มาหลอด shockwave ลงไปแล้วจังหวะนี้ ชึบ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 แตกแน่นอนแตกสองแตกสามครับผมไม่แตกสักตัวเลย อ๋อได้หนึ่งตัวครับผม โอเค ตี ตีครับผมสวยเป็นแรดได้ double kill แล้วผม กลางครับผม โอ้โอ้โอ้เพื่อนโดน stun ครับผม เพื่อนโดน stun ครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน buff แดงผมไปแล้วมั้งเนี่ย buff แดงเกิดกี่วิ สิบสามวิครับผม buff แดงสิบสามวินะฮะทุกคนนะ ulti ไว้ก่อนเพิ่มเลือดก่อนครับ ตอนนี้เราฆ่าหนึ่งตัวแล้วนะทุกคนนะ ปรับปรับ สิบคิวเลือดตัวเองขึ้นมาครับ คาเฟนี่ตัดคลิปผมหมดเลย เคลลี่ตัดคลิปผมหมดเลยอ่าฟอร์เรนฟอร์เรนเจ็บนะฟอร์เรนเจ็บนะฟอร์เรนเจ้าว่าฟอร์เรนเจ้าว่า คิวเลือดขึ้นละน้อง เจ็บนะบอกกันนะ เอา ที่บาแล้วแคลรี่ผมลงไปตายเลย กำลังไปกำลังไป ถามมาถามมามา กำลังไปกำลังไปกำลังไป เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ คลิปเข้าด้วย บวกได้นะเฮ้ยถอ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 ย ถอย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  นี่ไงฟอร์เรนแตกไปดิ อ่าซีเนียลซีเนียลซีเนียลเอาเหรอซีเนียลเอาเหรออ้าวอ้าวตายนะเอเดนดอร์แตกก็แตกนะอ้าวอ้าวแตกนะเฮ้ยมันได้ฮิวเวดโด ได้ฮิวเว้ยเฮ้ย What the fuck? เออสวยเพื่อนนี่ไงเรียบร้อยแตกแน่นอนครับซีเนียลฮะเรียบร้อยเมื่อกี้ติดพิษอยู่นะ โอ้ชเมด เปิบ ซานักซานัก ซานัก เฮ้ยไฮเตะบาวะทุกคนไฮเตะไม่น่ารอดนะผมว่านะแตกครับผมสวยครับผม โอเคแตกก็หมดเลยคลิป ตายนะโอเคครับผม สู้ลำบากนะฮะ ฝั่งเขา carry สามตัวนะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมาก เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ชึบ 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 เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนของสักหน่อยแล้วกัน มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนทันได้ไหม ไม่มีอะไรเปลี่ยนทันเลย ไม่เป็นไร กำลังไปครับผม stun มาหน่อยเพื่อน stun มาหน่อยเรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม ulti ถึงพอดีครับผม ร้องไปเลยครับ จังหวะนี้ ใครจะเตะใครเตะดาวปะล่ะซีเนียร์ warp ลงมาแล้วทุกคน ฝั่งเขา warp ลงมาเยอะนะ ฝั่งเขารอบ warp ลงมาเยอะนะครับผม ในป่านะครับ ในป่านะในป่าฟอร์เรนนะ ปึ๊บเอาดิ เอาปะล่ะ เอาวะมังกรครับมังกร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเปิดเพื่อนอย่าเพิ่งไปเปิดอย่าเพิ่งเปิดไฟเพื่อนผมตีมังกรอยู่ ผมตีมังกรอยู่โอเคสวยครับป้อมกลางครับผมไปป้อมกลางครับ ไปป้อมกลางครับสปีโดสปีโดคิวให้แรดขึ้นครับ มาดิสีนี้อ้าว warp warp เหรอ warp เหรอนี่ไงอยู่นี่ไง warp ดิ warp ดิ warp หรือเปล่าแตกแล้ว แล้วเรียบร้อยครับผม คิวให้เพื่อนครับสวยครับผมห้าวิมีติ ว่าไงเอ็นดอร์เอ็นดอร์เปล่าเอ็นดอร์ เอ็นดอร์เหรอเคยอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวได้อ่อนแน่นอนครับผมอ้าอ้ากลับมา
拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
ทำไมกลับมาทำไมเรียบร้อยกลับมาทำไมเคยอ่อนใช่ไหม อ่อนแน่นอนครับจังหวะนี้ เล่นเป็นนะเป้าป้อมกลางต่อครับ ป้อมกลางต่อครับผมลาวินเหรอลาวินอ่ะแตกนะแตกนะแตกนะน้องเรียบร้อยโอ้โหนี่แรงจัดชัดจริงเลยครับฟลอเรนติโนเข้ามาเปล่าฟลอเรนติโน คุณจะเอาหรือเปล่าครับฟลอเรนติโน warp เหรอนี่ไงเฮ้ยมันการสถานะมันการสถานะโอ้ยโดนลำผมโดน stun โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะจัด shutdown เลยครับผมโอ้โห ถอยรอเพื่อนหน่อยเพื่อน ถอยรอเพื่อนหน่อย โอ้โหผมฆ่าไปเจ็ดสองผมอดได้ legendary อ่ะทุกคน <coughs> ถอยไม่รอเพื่อนเลย เออคือจังหวะนี้เรียบร้อยครับอัดแพ็คคู่ครับแซนด์วิช เออเฮ้อจังหวะนี้เรียบร้อย ดันเลยดันป้อมดิดันป้อมดิ ดันป้อมนี่คลิปนี่ เดี๋ยวผมไปเอาอันนี้ก่อนทุกคนนะผมไปเอามังกรก่อนเอ้ยผมไปเอาอันนี้ก่อนนี่ผมจะเอามงกุฎนะมงลง ผมจะไปเอา buff ฟ้าก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะ เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ เย็นไว้ เย็นไว้เพื่อนนี่ครับเทคนิคฟาร์ม creep สามกอง ฟาร์ม creep สามกองโคตรไวทุกคน ชึบ ชึบกำลังไปผม ใจเย็นใจเย็นถอยมาถอยมา ถอยมาผมใจเย็นใจเย็นนะ เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ ปึ๊บปึ๊บ รอผมก่อน โอเคครับผมตีคลิปไปฮะ เรื่อยๆครับผมหนึ่งก็พัก ปับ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  ปับตีมังกรนะ ขอร่างสนับสนุนหน่อย มาเลยเพื่อนมา เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ กลางโดนครับกลางโดนกำลังไปกำลังไป กำลังไปเพื่อนกำลังไป สวยครับ อ้าวเอเลนดอร์เอเลนดอร์เปล่าเอเลนดอร์ เอเลนดอร์เปล่า วันนี้มันมาก่อน เอเลนดอร์เปล่าเอเลนดอร์ กาเปล่า หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ
Run.
หนีเหรอหนีเหรอหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนเพื่อนหนีไปไหนนี่ไงตีไปก่อนเลยครับผมนี่ม็อบเหรอม็อบเหรอมาดิครับผมต่อให้สองหนึ่งต่อให้สองหนึ่งต่อให้สองหนึ่งครับผมไปไหนครับผมซีเนียลไปไหนนี่ไงวิ่งไปที่ ต่อให้สองหนึ่ง ตายไหมครับผมซีเนียลไม่น่าจะตายนะมาหลอดไปโอ้โหเลือดเหลือหน่อยเดียว แหมรอดฮะเดี๋ยว buff แดงกัน ขโมย buff แดงครับผม เติบเติบหาเตะเปล่าหาเตะเปล่า หาเตะเปล่า อ่าเดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวเจ็บนะ คีเป็นอ้อออสเลเยอร์ ปึ๊บเรียบร้อยผม อ่าป้อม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  ตีป้อมครับผมตีป้อม ฮิวเลือดให้เพื่อนครับผม สายฮิวครับ แซมมี่สายฮิวครับผมนี่ฮิวเลือดเข้าไปครับผมโหทีเดียวเต็มหลอด เท้าสไลด์โอ้โห โอ้โหม็อบม็อบแตกครับผมเรียบร้อยครับผม ทางด้านของเอรันดอร์ครับโดนแค่ stack เดียวนะทุกคนนะ stack เดียวนี่ไปนอนกระหมอบกระแตตุ๋ยเลยครับผม stack เดียวครับหมอบกระแตตุ๋ยเลยครับผมนี่ครับผมอ่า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 ปากเอาให้เออหือเรียบร้อยเรียบร้อยเออหือมาดิครับผมอ้าวไปไหนไปไหนครับผมอ่าฟิงเกอร์หนีแล้วเหรอฟิงเกอร์หนีแล้วเหรอ double kill ครับผม นอนหมอบกระแตตุ๋ยโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหโคตรแรง มันแรงเป็นบ้าเป็นหลังไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห เกินไปแล้วครับมากังก้าฟาร์มป่ามาทำไรมาทำไรโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอสซีเนียล ตึกดูเลือดเพิ่มโอ้โหเรียบร้อยครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับสำหรับบักก้าฟาร์มป่านะครับทำให้แล้วนะครับแบบใน TikTok นะครับว่ามันโหดขนาดไหนครับเห็นฝั่งตรงข้ามไหมครับกี่ชีวิตก็ไม่พออ่ะ นอนหมอบกระแตตุ๋ยกันไปตามๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูครับ damage พี่ทำไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เอ็ม วี พี พี่ทำไปเท่าไหร่นะทุกคนนะ มาดูซิมาดูซิสำหรับเพื่อนคนที่เล่นในเกมนี้นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่เรากดมาเจอกันแล้วก็คุณก็ได้ดาวไปผมก็ได้คลิปแล้วผมก็ได้ดาวนะครับ นะครับผมถ้าถ้าเข้ามาดูในช่องผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเล่นตัวนั้นตัวนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับ ถือว่าวันนี้เป็นคลิปที่ดีมากเลยทุกคน เอ็ม วี พี อ่ะสิบเจ็ดดาวอ่ะตอนแรกพี่อยู่สาม สามสิบสี่ดาวแล้วทุกคน <laughs> โอ้ได้สิบคิวครับทุกคนเกินไป นี่ฮะชัยชนะตอนแรกครับ มาดูซิมาดูซิโอ้คะแนนนับ สิบเอ็ดจุดเก้า ครับผม ห่างเหินนะครับเคยอ่อนเอรันดอร์ไหนดูดูแรงหน่อย ตอนนี้ก็อ่อนเหมือนเดิมครับ <laughs> ขิงขิงขิงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเออให้รวมรวม damage ครับนี่นะครับผม item แบบนี้นะครับ item แบบนี้ damage ทำมาหมดแสนหนึ่งครับเยอะสุดนะครับส่วนพลังแฝงนะครับเดี๋ยวพี่จะดูพลังแฝงนะครับพลังแฝงใช้แบบนี้นะครับสำหรับมังก้าสายฟาร์มนะครับมังก้าสายฟาร์มนะ สายฟาร์มนะครับผมถ้า ถ้าไม่ใช่สายฟาร์มไม่แนะนำให้ใช้อันนี้นะครับ แต่มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเฉพาะสายฟาร์มก็ต้องควรใช้นี้ด้วยครับเพราะว่ามันจะ ช่วยเพิ่ม damage ที่มันยังไงวะห่างหายไปนะครับ อย่างนั้นดูสินะครับสำหรับ พลังแฝงนะครับนี่นะครับ อันนี้ยังเป็นลิกเตอร์อยู่นะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นมากังก้าให้ดูนะครับ เมดนะครับ หาก่อนนี่มากังก้า นี่นะครับเซตนี้นะครับผมเซตนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย